มาดูน้ำครับพี่น้องวันนี้ น้ำขึ้นแรงมากเลย น้ำทะเลหนุนพี่น้องเอ้ยวันนี้ น้ำขึ้นสูงครับ อ่ารถ ล่าที่จะไปเจดีย์ ช่วงนี้น้ำท่วมรถติดเพียบเด้อพี่น้องผู้ใดมุ่งหน้าไปทาง พระสมุทรเจดีย์ น้ำทะเลหนุนครับนี่มาทางลัดเลาะ น้ำขึ้นสูงสูงพี่น้อง ใครที่จะไปสมุทรเจดีย์ก็หลีกเลี่ยง ทางหลักนะครับ น้ำท่วมยาวพี่น้องมานี่ นี่เลาะเอา ใครรู้เส้นทางพอไปได้ก็ ลัดเลาะไปถ้ารถรถใหญ่ก็สิติดเบิดมือหมดละ เมื่อเบิดมือดอกจักน้อยมันก็ลงครับ เมื่อเช้านี่ขึ้นแห้งขยะเต็มเลย ดูครับพี่น้อง วัดแควัดโมกที่จะลัดเลาะไป ตลาดพระประแดง ไปได้ไหมมน น้ำขึ้นหลายแท้ ฮะ
อยู่โพนแห่งคักน่ะ
เออไปพ่อไปได้เพราะละเนี่ย โอ้ย จะรอดไหมเนี่ย ดูพี่น้องโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ โอ้ถ่วมคักถ่วมแน่พี่น้องเอ้ย จะรอดไหมเราจะรอดไหม ขันเครื่องดับเรียบร้อยเลยนี่จังสินี่ โอ้ ตาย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  โอ้ ดูเอาแล้วกันพี่น้องเอ้ย น้ำขึ้นอย่างมากอย่างแรง แต่เครื่องดับก็เรียบร้อยพี่น้อง